สวัสดีวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 พบกับ GoLucky อีกครั้ง ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของทั้งหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์กัน ก็วันนี้อยากจะมาพาทุกท่านมาทายผลล่วงหน้าของหวยลาวนะงวดวันที่งวดวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 แต่ก่อนที่เราจะไปทายผลล่วงหน้ากันก็เหมือนเดิมครับ มาติดตามผลงานนะผลงานที่เราได้ทำนายเอาไว้กัน ก็หวยลาวงวดวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะ เลขที่ออก 802528 นะ 6 ตัว ก็ผมได้ทำนายเอาไว้นะ หวยลาวงวดวันที่ 28 เนี่ยนะ เอาไว้ใน TikTok
ตำราวันที่ 28 กรกฎาคม 2568
โอเค ไปที่ผลลัพธ์เลยดีกว่า
ท่านเลยครับ
นะ ก็ผมต้องใช้ TikTok เพราะตัวเลขมันใหญ่ดีนะ ชัดเจนดีก็แต่ว่าเรื่องของภาษาอาจจะดูแปลกๆนะ มันต้องเลี่ยงบาลีนะ ไม่งั้นโดนแบน <laughs> ก็เลยใส่เป็นตำปลาร้าเลย ก็ช่อง TikTok ก็คือช่อง 88 แซบนะ เนี่ยเห็นไหม 88 แซบ 88 SABB นะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เลขที่ออกของหวยฮานอยงวดวันที่ 28 กรกฎาคม เลขที่ออก 802528 นะ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์ เรามาดูซิ 802528 มีแต่ 5 นะครับ 5 มีเนี่ยหลักร้อยอ่ะ ถ่ายถูกหลักเดียวนะ เราไปดูการคำนวณแบบ frequency ดีกว่า 802 8025 28 528 อันนี้ดูแล้วไม่เข้าเลยครับ <laughs> สรุปว่านี้หวยลาวก็ยังไม่เข้าอยู่ดีนะ เดี๋ยวก็คงจะเข้าสักหน่อยนะ เหมือนครั้งกันก่อนที่ผ่านมานะ เดี๋ยวก็เฉียว เดี๋ยวก็เฉียวแล้วก็เดี๋ยวเข้านะ โอเค เราไปทำนายผลล่วงหน้ากันดีกว่านะ ผมกดรันโปรแกรม แล้วก็เลือกเมนู 2 เพื่อทำนายผลของหวยลาวนะ ขอผมดูอะไรนิดหนึ่งนะ ดูว่าได้บันทึกสถิติไว้ยัง โอเค ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยนะ ก็ตารางสรุปผลนะของหวยฮานอยของหวยลาว โทษทีครับ ของหวยลาวงวดวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ได้ดังนี้นะ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลข 6 หลักสีเขียวทั้งหมด 10 ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 6 หลัก 10 ชุดเช่นกัน ก็เรียงลำดับตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มากที่สุด ไปหาเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุด ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ได้นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ทางสถิตินะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะ ก็ ตามคลิปเก่าๆที่ ทำให้ดูนะลองย้อนหลังไปดูแล้วกันมีถูกบ้างผิดบ้างแล้วก็เฉียวๆก็มีนะหลายงวด นะครับ โอเคครับก็อย่างน้อยๆงวดหน้าก็อยากจะให้ทุกคนได้โชคดีนะก็ได้แต่พูดแค่นี้นะแต่ต้องระวังหน่อยนึงเรื่องของหวยเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ย หลายๆคลิปแล้วแหละที่ผมเตือนไปนะมันเป็นเลขสุ่มแบบสมบูรณ์ มันไม่มีวิธีการแบบไหนที่จะทำนายได้ อย่างแม่นยำนะ หรือด้วยวิธีที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี่แหละ ก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะได้ถูกได้ แม่นยำทุกงวดอะไรยังไงนะก็ต้องระวังนะครับอันนี้เตือนหลายรอบละเตือนหลายคลิปละนะครับก็ให้เข้าใจหน่อยนะครับก็พยายามอย่ามีดราม่ากันนะครับผมทำให้ จาก ตัวเลขที่ได้มาจากสถิติย้อนหลังนะกับใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณแล้วก็เอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการรันโปรแกรมให้มันได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็เลขมันออกมายังไงมันก็คืออย่างนั้นผมก็นำเสนอมาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น อย่ามีดราม่านะครับผมไม่ได้อวดอ้างว่าผมได้ทำอะไรได้แม่นนะผมไม่สามารถการันตีให้ท่านได้เลยว่าผมสามารถทายได้แม่นอย่างใครๆที่เขาอันนี้กันนะผมพยายามจะเตือนๆละหลายคลิปละเพราะฉะนั้น ก็ เล่นด้วยความ มีสติครับผม ยังไงก็ จะอวยพรให้ทุกท่านแหละขอให้โชคดีนะสำหรับงวดหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ